วันนี้ไปจ่ายตลาดมาครับ ก็จะทำแกงอ่อมเป็น เป็ดนะฮะ เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็หั่น นี่ก็เป็ดซื้อมากิโลสองนะครับ เป็นเศษ เศษเนื้อเป็ดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็ดจะมีสาบก็ใส่เกลือเล็กน้อย เดี๋ยวก็ไปทำการหั่นนะครับ เอาชิ้นตามชอบนะครับ พอดีคำนะฮะ ก็ไม่ต้องเล็กต้องใหญ่มาก หั่นเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปทำการหั่นผักต่อนะครับ ผักแรกนะฮะ ก็นี่เลยครับ ผักชีลาว ใส่ไปแบบ ก็ทำการหั่นนะฮะ หั่น โคนนี่ไม่เอานะฮะ โคนเอาทิ้งนะครับ ทิ้งไป ก็หั่นยาวๆนะครับ ประมาณสักสอง สองนิ้วนะครับ ต่อมาก็ต้นหอมนะครับ เดี๋ยวนำไปล้างน้ำก่อน ต้นหอมก็เหมือนกันนะฮะ หัวไม่เอาทิ้งไปนะครับ เหมือนกันนะฮะ หั่นยาวประมาณสักสองนิ้ว สองถึงสามนิ้วนะครับ ก็เตรียมผักไว้นะครับ เดี๋ยวไปทำน้ำพริกต่อนะครับ ต่อไปก็เป็นการทำน้ำพริกนะฮะ น้ำพริกแกงอ่อมก็ใส่ไปเลยนะฮะ ใส่พริกไปนะฮะ พริก แล้วก็ หัวหอมนะครับ หัวหอม แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้หั่น หั่นซอยนะครับ ตะไคร้หั่น แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ที่ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกแห้งนะครับ ชอบกินรสจัดหน่อยก็ใส่พริกแห้งไปอีกครับ เติมความเผ็ดความนัวนะครับสำหรับพริกแห้ง ทีนี้ก็ทำการตำนะครับ ตำพอหยาบๆ เอาละครับเดี๋ยวเราไปแค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวเราไปตั้ง หม้อกันนะครับ ก็ทำการตั้งหม้อนะครับแล้วก็เปิดไฟเป็นไฟอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเจ้า หนังเป็ดนะฮะเป็ดที่ที่เมื่อกี้เตรียมมาจะมีหนังนะครับนำหนังลงก่อนนะครับนี่นะฮะเป็นหนังหนังเป็ดเนาะ เดี๋ยวจะนำหนังเป็ดนะฮะลงไปเจียวก่อนนะครับ ลงไปเพื่อเอาน้ำมันน้ำมันจากเป็ดนะครับ ก็จะเพิ่มความหอมนะฮะในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้ต้องเปิดไฟอ่อนนะครับ หลังจากที่ เป็ดนะฮะ น้ำมันออกมาแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ พริกแกงที่เรา เตรียมไว้นะครับ ก็ทำการคน <coughs> อ่าครับก็ จะมีการไอการจามเกิดขึ้นนะฮะด้วยความหอมของมันแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ก็เรา คั่วนะจนมีความหอมกลิ่นหอมของเครื่องเทศออกมานะครับ อ่าได้ได้ได้กลิ่นหอมกันไหมฮะตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ หลังจากที่หอมนะฮะหอมแล้วก็ดูได้ที่แล้วนะครับก็ใส่เป็ดลงไปนะครับอันนี้เป็นเป็ดนะฮะ ก็ใส่เป็ดที่เราหั่นชิ้นลงไปนะครับ พอเราใส่เป็ดลงไปนะครับให้ปรับไฟเป็นไฟกลางนะครับ ก็คนนะครับ คนให้เป็ดกับเครื่องแกงเข้ากันได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็ไฟกลาง ช่วงนี้ก็จะมีกลิ่นกลิ่นของเครื่องเทศนะเข้าจมูกอาจจะมีการจามการอะไรได้นะครับ ก็รวนเป็ดไปสักพักนะฮะจน จนแล้วว่าสีสีออก ซีๆแล้วนะครับก็เติมน้ำลงไปนะครับ ก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยครับ น้ำก็เอาพอขลุกขลิกขลุกขลิกพอนะครับ ไม่ต้องเยอะ ก็ปรุงรสด้วยคนอ คนอก้อนฮะหนึ่งก้อนใช้คนอหมูคนอไก่ก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็น้ำปลาร้านะครับของอะไรก็ได้นะครับผมใส่อยู่ประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นะน้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็คนนะครับคนแล้วก็ลองลองชิมรสนะครับว่า รสชาติที่ ออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ อืม อร่อยฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นัวเลยครับรสชาตินี้ ก็เดี๋ยวปิดฝาไว้นะครับ ให้ เป็ดนะของเรายุ่ยนะครับแล้วก็จะนำผักมาใส่นะฮะ ก็หลังจากที่เราเคี่ยวไปได้สักพักนะครับ ก็น่าจะยุ่ยดีแล้วนะครับ เพราะว่า ดูจากสีสันแล้วน่าจะยุ่ยก็เติมผักลงไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผักที่เตรียมไว้ก็มีมะเขือนะฮะมีมะเขือใส่มะเขือลงไปด้วยนะครับ ก็บ้านๆทำกินเองก็ใช้มือได้นะครับ เพราะเราทำกินเองนะครับ เติมมะเขือลงไปนะครับ ตามด้วยบรรดานี่นะครับพวก ผักชีลาวนะครับแล้วก็ ผักชียาวต้นหอมนะครับใบแมงลักนะครับ หลังจากใส่ไปแล้วก็คนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นหอมๆนะครับของพวกผักชีลาวนะครับแล้วก็ใบ แมงลักนะฮะเริ่มส่งกลิ่นหอมนะฮะ ก็ส่วนตัวผมชอบกินผักแบบยุ่ยๆนะครับก็จะ ต้อง ต้มให้นานขึ้นนะฮะ ก็หลังจากเคี่ยวไปสักพักนะครับก็ผักเริ่มยุ่ยเริ่มยุ่ยนะฮะเริ่มยุ่ยเริ่มเปื่อยก็เป็นอันเสร็จนะครับเสร็จการทำ เอ่ออ่อมเป็ดในวันนี้นะครับก็สีสันหน้าตาน่ารับประทานผักมีอะไร นี่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับการทำอาหารของผมซึ่ง เป็นคนชอบทานลักษณะแบบนี้นะครับอาหารอีสานอาหารบ้านๆนะครับก็ อย่าลืมเข้ามารับชมกดถูกใจกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ